เดี๋ยวก่อนนะ หยุดนายกำลังจะไปไหนนั่นเกิดอะไรขึ้น ซูซี่เธอกำลังทำอะไรนะคนพวกนี้คือใครกัน ห้ามเข้ามาในเขตของฉันนะ เราตกลงกันแล้ว เขาคือช่างของฉัน มาตกแต่งงั้นเหรอทำไมเธอถึงใช้คนงานจำนวนขนาดเนี้ยเธอกำลังสร้างวังหรือไง เธอจะรู้ได้ยังไง อาจจะเป็นวังก็ได้นะ
Wow!
ไหนเอาแปลนมาดูสิ นี่ เอาคืนมานะ หยุดเดี๋ยวนี้เลย เธอข้ามเส้นไม่ได้ ช่างเถอะ ฉันทำเสร็จแล้วล่ะ งานของเราเสร็จแล้วเหรอเงินล่ะ ขอบคุณ
Yeah.
โอ้ นี่มันคือแปลนอะไรกันเนี่ย ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีการแปลงโฉมห้องที่เจ๋งเป็นยังไง ฉันทำห้องใต้เตียงสุดเจ๋งให้เธอดูเดี๋ยวนี้
Yeah.
ทันแท้และฉันไม่ต้องใช้คนงานด้วย อีกทั้งฉันก็ไม่ต้องใช้หมอนก็ได้ เธอกำลังทำไรนะเป็นความคิดของฉันนะ ห้องใต้เตียงนะละอายใจบ้าง มันไม่ใช่ความคิดของเธอสักหน่อยสร้างห้องใต้เตียงนะ ดังนั้นอย่าโทษฉัน ห้องของฉันก็เจ๋งกว่าอยู่ดีแหละ ให้ตายเถอะฉันรู้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เจส มองฉันด้วยความอิจฉาสิ ฉันมีความสุขจังเลย จริงๆ ฉันควรทำให้ห้องของฉันเจ๋งด้วยนะ
<sighs>
โว้ส่วนลดของเล่นเหรอ ฉันต้องไปร้านนี้ด่วนแล้ว มือห้ามแตะดูแต่ตา ทำได้แค่มองนะ ก็ได้ก็ได้ ฉันจะแค่ดู จะไม่มีใครได้ของเล่นของฉันไปแบบฟรีๆหรอก ว้าว มีฮักกี้วอกกี้ด้วย ห้ามแตะ ใช่ ฉันจำได้ ว้าวนอกจากนี้ยังมีฮักกี้วอกกี้ตัวใหญ่ด้วย แต่แน่นอนฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นนะสิ แต่ฉันคิดว่าฉันแก้ปัญหานี้ได้นะ เกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่มันคืออะไรล่ะ สวัสดี ว่าไง โอ้ยของเล่นพูดได้ ช่วยด้วย ฉันต้องรีบหนีเข้าห้องนิรภัยแล้ว น่ากลัวสุดๆเลย ฉันหวังไม่ใครหาฉันเจอในนี้นะ โอ้และฉันยังสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ สวัสดีจ้าลูกเป็ด ถ้าเธอรู้ว่าฉันเห็นอะไรมานะ ยามฉันขี้ขลาดจริงๆ ดังนั้นนี่คือเงินทั้งหมดที่ฉันมี ฉันหวังว่าอย่างนั้นมันจะเพียงพอนะ ซูซี่ ตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่จะวางไว้ใต้เตียงของฉันแล้ว และมันเจ๋งกว่าฟูกทั่วไปเยอะเลย มันคือผ้าห่มฮักกี้วักกี้ ใช่ เจสเป็นคนที่แปลกมาก ตอนนี้ได้เวลาตกแต่งห้องด้วยโปสเตอร์และของเจ๋งๆ เพื่อสร้างบรรยากาศแสนสบาย ใช่ มันจะมีประโยชน์สำหรับฉันด้วย ฮะ ห้องของฉันดูเท่กว่าเธอตั้งเยอะ อีกไม่นานหรอก ฉันคิดวิธีดีๆที่ทำให้ห้องของฉันสวยได้แล้วล่ะ แต่ฉันต้องไปที่ไหนสักห้องก่อน เธอสร้างอะไรเนี่ย พ่อ หนูขอกระเป๋าได้ไหมสีชมพูนะ ไม่ใช่สีดำ ขอบคุณค่ะ รักพ่อที่สุดเลย โอ้ นี่สวยมากเลย เหมือนวังจริงๆเลย โอ้นั่นใครนะ เหมือนกับฉัน ฮักกี้วักกี้ไล่คนนอกได้เก่งเหมือนกัน สวัสดีค่ะ หนูเอาเรียงความมาส่งค่ะ ครูตรวจให้หน่อยได้ไหม แน่นอน ขอเวลาแป๊บเดียวนะ ในที่สุดซูซี่ก็เข้าใจแล้วล่ะ ดูนั่นสิครูคงหิวแน่ๆ เอาแอปเปิลสักลูกไหมคะ ดีนะที่หนูมีแอปเปิลมาด้วย โอ้ขอบคุณนะ โอ้ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจ ครั้งหน้าต้องส่งให้ถึงมือนะ นี่เป็นโอกาสของฉันแล้ว ขอโทษนะคะแต่หนูอยากได้กระดานอันใหญ่พอดี เจอแล้ว นี่ซูซี่ เธอไปไหนนะ แล้วกระดานของครูไปไหนด้วย แล้วตอนนี้จะสอนนักเรียนยังไงเนี่ย ใจเย็นๆ ครูมีวิธีระบายอารมณ์อยู่ตอนนี้ รู้แล้วว่าต้องไปไหนนะ ไปเลย เอานี่ไป ขโมยแอปเปิลงั้นเหรอ นี่คือแอปเปิลสำหรับเธอ แล้วก็กระดานด้วย เออ โมนิก้า พลังมา เจส ตอนนี้ฉันมีบางอย่างที่เจ๋งกว่าโปสเตอร์ของเธอแล้ว ฉันสามารถวาดโปสเตอร์ของฉันด้วยตัวเองได้ ดูแลอิจฉาไปนะ อะไร เธอได้กระดานนี้มาจากไหนเนี่ย แล้วทำไมเธออยากได้มันด้วย เธอวาดไม่เป็นสักหน่อย อะไร เธอพูดด้วยไงนะ เธอต่างหากที่วาดไม่ได้ ฉันทำให้เธอดูเดี๋ยวนี้ เธอกำลังทำอะไรนะอ่ะชิว ฮ่ามันเหมาะกับเธอมากเลย นั่นแหละที่เธอจะควรจะเป็น ตลกมาก ฉันต้องกลับบ้านก่อนเพราะเธอเลย ไอเดียเกี่ยวกับกระดานนี่มันยอดเยี่ยมมาก อะไรเจ๋งไปกว่าการวาดภาพใหญ่ๆที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาล่ะ นี่มันเจ๋งมากเลย ที่เหลือก็แค่ต้องทำห้องให้สมบูรณ์แบบด้วยของเล่นน่ารักน่ารักแบบนี้ เช่น โคมไฟรูปยูนิคอร์นยังไงล่ะ ยังไงเธอซื้อไม่ได้อยู่ดีล่ะ โคมไฟงั้นเหรอ ใครต้องการโคมไฟของเธอ ในเมื่อฉันมีไฟแบบนี้อยู่ ดูสิ อิจฉาไปนะ ว้าว มันสวยมากเลยล่ะ แล้วฉันจะทำยังไงดี ตอนนี้ยูนิคอร์นของฉันมันดูเหยมาก แน่นอน มันเทียบกับไฟของฉันไม่ได้เลย ฉันจะทำยังไงดี ฉันอยากมีอะไรเจ๋งๆเหมือนกันนะ และฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะหาจากไหน ฉันมีเพื่อนตัวน้อยๆอยู่ ฉันคือเดอะฮัลค์ โกรธและน่ากลัว นี่ควินตัน เธอช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันต้องการหมีตัวนั้นน่ะ ฉันขอนะ หมีของฉันเหรอ แต่ฉันรักมันมากนะ ไม่ได้ เธอไปไม่ได้
No.
ทำไมเธอเห็นแก่ตัวจังเลย แล้วถ้าฉันให้เธอ เช่นนูเทลล่า นี่แน่นอนว่าฉันยังเด็กแต่ฉันรู้ว่ามันเล็กเกินไปนะสำหรับหมีตัวใหญ่ๆแบบนั้นน่ะ ตะกละจริงๆเลย แล้วถ้ามันฝรั่งทอดล่ะ พริงก็อันใหญ่แบบนี้ ใช่ ฉันชอบนะ แต่มันยังไม่พอนะสิ ฉันอยากได้อันอื่นอีกอะ อะไรอีกเหรอ ฉันเหลือแค่ไอศครีมแค่ถังเดียวแล้วล่ะ เอาหรือไม่เอา โอ้ใช่ เอามาให้ฉันเลย งั้นฉันขอหมีนะ ก็ได้ เอาไอศครีมมาให้ฉัน เย้ ขอบคุณมากนะควินตัน เห็นแล้วนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ไอศครีมอยู่ที่ไหนอะเธอหลอกฉันงั้นเหรอ ฉันจะทำให้เธอดูว่าคนที่หลอกควินตันต้องเจออะไร ฉันต้องไปห้องลับก่อนแล้ว ดูนี่นะเพื่อนๆที่ซื่อสัตย์ของฉัน ผู้หญิงคนนี้หลอกฉันเราต้องทำอะไรสักอย่าง เช่น วาดหนวดบนภาพของเธอเลย เฮ้อฉันนี่เป็นอัจฉริยะที่ชั่วร้ายจริงๆ สมน้ำหน้าเธอซูซี่จอมโกหก ฉันเดาว่าเขาคงไม่รู้ว่าฉันหลอกเขานะ และฉันก็ได้หมีมันด้วย ในที่สุดฉันได้สร้างท้องฟ้าจำลองของตัวเองแล้ว ก้อนเมฆจะสว่างแล้วก็มีโลกเล่นด้วยนะ สวยจังเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ดีกว่าหลอดไฟพวกนั้นตั้งเยอะเลย ฉันหิวมากเลย ในตู้เย็นมีของอร่อยๆต้องเยอะนี่ ตู้เย็นงั้นเหรอ ใช่แล้ว แต่นั่นยังไม่พอสำหรับฉันนะ ฉันคิดว่าฉันรู้แล้วว่าจะเอามันจากไหน แม่จ๋าหนูขอโทษ แต่เดี๋ยวหนูเอามาคืนที่หลังนะ ว้าวเธอไปเอาตู้เย็นอันใหญ่แบบนี้มาจากไหนเนี่ย แล้วก็มีของกินไม่อั้นด้วย เซส ตู้เย็นของเราอยู่ที่ไหนนะ แล้วนาโชสด้วย นี่สำหรับแขกนะ ให้ตาย นี่มันคืออะไรกันเนี่ย แล้วทุกอย่างหายไปไหนเนี่ย ฉันหวังว่าอย่างน้อยเค้กจะยังอยู่นะ หยุดนะ สาวน้อย ฉันรู้ว่าเป็นเธอ แม่กอดสุดๆเลย แม่ต้องไปห้องลับเดี๋ยวนี้แล้ว เป็นยังไงบ้างเจ้าแมงมุมน้อยฉันมาที่นี่เพื่อผ่อนคลายล่ะ นายรู้ไหมว่าการรับมือกับเด็กดื้อมันยากขนาดไหน แต่ที่นี่ฉันสามารถผ่อนคลายได้ เธอไปไหนมา แล้วเธอไปเอาเค้กมาจากไหนเนี่ย เธอก็แค่อิจฉาเพราะเธอไม่มีเค้ก แล้วเธอทำยังไงกับมันล่ะ ก็ดื่มชากับฮักกี้วอกกี้ไง มันจะดีกว่านะถ้าเธอแบ่งปันกับเพื่อนด้วย ฉันเหนื่อยแล้วล่ะการนอนเฉยๆนะ ทีวีนี้มันเจ๋งมากเลย เธอสามารถดูอะไรสนุกๆได้ ใช่แล้ว ฉันต้องการทีวีโดยด่วน ฉันหวังว่าพ่อจะไม่โกรธมากนะ ฉันอยากได้ทีวีจริงๆนี่ นี่ เธอกำลังทำอะไรนะ สวัสดีค่ะ มีอะไรค่ะ พอดีว่าเห็นว่าทีวีมันเอียงนะ โอ้ ขอบคุณนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วทีวีของฉันหายไปไหน ขโมยมันอยู่ที่ไหนนะ โอ้โหขโมยกลางวันแสกๆเลย ไม่มียางอายกันบ้างเหรอฉันต้องใช้ห้องลับเดี๋ยวนี้แหละ ที่รักฉันเอาเครื่องดื่มมาให้คุณนะอยากได้โค้กไหม แปลกจังเขากำลังทำอะไรอยู่ในนั้น ว้าว เออปิดประตูนะ เธอทำอะไรนะ นั่นมันทีวีของพ่อฉันนะ เธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ ฉันเหรอเธอแค่อิจฉานะ ตอนนี้ฉันสามารถดูและฟังอะไรก็ได้ที่ฉันต้องการ โอ้พวกเขากำลังหลับกันสบายเลย แน่นอนซินเดอเรลล่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ หนูไม่อยากทำการบ้านค่ะแม่ โอ้ช็อกโกแลต โอ้ ไม่นะนาฬิกาปลุก ขอนอนต่ออีกหน่อยเถอะนะขอห้านาทีก็พอ โอ้เออกินอะไรนะ มีอะไรไหมงั้นเหรอ เอออะไรเนี่ยนี่มันโทรศัพท์ของฉันไฟไหม้อยู่ทำยังไงดีถ้าไม่มีโทรศัพท์เนี่ย ฉันได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้อะ มีอะไรกำลังไหม้งั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นที่นี่มีไฟไหม้งั้นเหรออ๋อใช่แล้วสวัสดีแมรี่ โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ย ฉันรู้สึกได้ถึงพลังของน้ำมาลองกัน โอ้ว้าว ลินดาเธอเห็นนั่นไหมฉันมีพลังแห่งน้ำล่ะ แล้วนี่คืออะไรอะต้นไม้งั้นเหรอทีน่าเธอกำลังทำอะไรอยู่อะ อย่าส่งเสียงดังสิฉันอยากนอนต่อ เอออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันยังอยู่ในเถาวัลย์ล่ะ โอ้โหทำไมในนี้ถึงเขียวขนาดนี้เนี่ยฉันเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ มือของฉัน แม่จ๋า ฉันมีพลังแห่งพืชพันธุ์ สาวๆฉันอยากนอนอะอะไรเกิดอะไรขึ้นทีน่าเธอต้องการความช่วยเหลืองั้นเหรอ พูดตามตรงก็ใช่อะ โอ้ว้าวเกิดอะไรขึ้นกับมือของฉันเนี่ยฉันรู้สึกถึงพลังแห่งลม โอ้โหใช่แล้วเกรซเธอมีพลังแห่งลมจริงๆด้วย หยุดนะทุกอย่างปกติแล้วล่ะ ควบคุมมันทีได้โปรดขอบคุณนะ โอ้ใช่แล้วโทษทีนะตื่นได้แล้วสาวๆเร็วเข้า สาวๆยินดีด้วยนะทุกคนปลดล็อกพลังพิเศษของตัวเองได้แล้วล่ะลินดาก็คือพลังแห่งไฟเกรซคือพลังแห่งลมและแมรี่พลังแห่งน้ำและทีน่าพลังแห่งพืชพันธุ์ เอาล่ะสาวๆพวกเธอแปลงโฉมกันสักหน่อยดีไหม แม่มดต้องดูสิบเต็มสิบนะ งั้นเริ่มจากใครดีล่ะ โอ้ฉันอยากเป็นคนแรกอะฉันรู้แล้วว่าพลังของฉันช่วยฉันได้ยังไง แม่มดไม่ต้องใส่แว่นตาหรอกฉันไม่ต้องการมันแล้ว และตอนนี้ฉันใส่คอนแทคเลนส์นะ โอ้ฉันน่าจะหาเลนส์ให้เจอก่อนหักแว่นไปนะ โอ้เจอแล้วล่ะ อยู่นี่เอง ตอนนี้ที่เหลือแค่ต้องใส่มัน ฟังดูง่ายดีนะ เอาล่ะเราต้องค่อยๆใส่มัน โอ้ว้าวโลกสดใสจังเลยฉันมองเห็นตัวเองในกระจกแล้ว แม่จ๋าฉันไม่น่ามองเห็นตัวเองเลย มันคือใต้ตาดำทำยังไงดี โอ้จริงด้วยฉันมีพลังแห่งน้ำมันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน เอาล่ะ มันได้ผลแผ่นแปะช่วยลดตาดำได้ แบบนี้เลยเห็นไหม ตอนนี้มันทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นกันเถอะ แปรงล้างหน้าและโฟมล้างหน้าช่วยฉันได้ในเรื่องนี้งั้นก็มาเริ่มกันเลย เอาล่ะบีบโฟมลงไปบนแปรงแล้วก็เริ่มนวดผิวหน้าเลย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อีกนิดหน่อย โอ้ตรงนี้ก็ต้องทำเหมือนกันฉันสัมผัสได้ถึงผิวที่ดีแล้วล่ะ โอ้ใช่แล้วนี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็เอาแผ่นแปะออก ช็อกไปเลยเป็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากเหมือนกับว่าไม่เคยมีร่องรอยมาก่อนนี่มันสวยจังเลย แล้วฉันจะทำยังไงดีนะ โอ๊ยสิวคือศัตรูตัวร้ายของฉัน ฉันไม่รู้ต้องกำจัดมันยังไงอะ แต่ว่า ฉันจำได้ว่าในวิชาชีวะบอกว่าพืชคือยาที่ดีที่สุดละ และฉันก็มีพลังแห่งพืชพันธุ์ด้วยฉันสามารถปลูกพืชที่ฉันต้องการได้ฉันสามารถใช้มันทำมาสก์ต้านสิวได้ละ ดูสิมันดูวิเศษมากเลย ฉันต้องการองุ่นกีวีและก็มะนาวแตงกวาด้วยเป็นไงล่ะมันพร้อมแล้ว ก่อนอื่นเราต้องหั่นมันทั้งหมดใช่แล้วล่ะทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็หั่นมันจะได้คั้นน้ำได้สะดวกง่ายแค่ขึ้น พร้อมแล้ว จากนั้นก็บีบส่วนผสมทั้งหมดลงในเครื่องผสมเล็กๆกันเลย ใช่แล้วถ้าเราสามารถทำมาสก์ได้ในวิชาเคมีนะในคาบเรียนคงสนุกกว่านี้แน่นอน ฉันหวังว่าฉันทำสำเร็จนะใส่น้ำลงไปด้วยแล้วก็ปั่นเลย โอ้เย่ฉันกำลังจะสวยขึ้นแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ต้องใช้แบบฟอร์มแบบพิเศษสำหรับทำมาสก์นะ เทส่วนผสมที่เสร็จแล้วลงไปในแม่พิมพ์เกลี่ยให้เข้ากัน เพื่อให้เพียงพอสำหรับบนใบหน้าทั้งหมดนะ จากนั้นเราก็รอ ใช่แล้วมันแข็งตัวแล้วล่ะ ต้องถอดแว่นออกก่อน แล้วก็วางมาสก์ไว้บนหน้าที่มีสิวได้เลย เรียบร้อย โอ้ว้าว สิวไม่มีแล้วอะ ใบหน้าของฉันเปล่งปลั่งสุดๆเลย อีทีน่าทิ้งมาสของตัวเองไว้ตรงนี้ด้วยอะแล้วฉันจะทำอะไรดีอะอะไรเนี่ย นั่นมันคือสิวหัวดำงั้นเหรอ จัดการยังไงดีล่ะ โอ้ พลังแห่งไฟจริงด้วย ใช่แล้วฉันต้องการถ่าน มีคนบอกว่ามันจะช่วยได้ เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องทำหน้ากาก ก่อนอื่นก็เอาถ่านไปบดในครกจนเป็นผงแบบนี้เลย ง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมล่ะ พลังแห่งไฟนี่เหมาะกับฉันจริงๆเลย อ่าฮะพร้อมแล้ว ฉันต้องการครีมหนาๆสำหรับมาสด้วยล่ะ ใช่แล้วพอดีเลย ใส่ครีมลงไปในผงถ่าน แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สามารถทาที่จมูกได้แล้วล่ะ ปิดจุดดำๆให้หมดเลย และจากนั้นเราก็รอ โอ้เจ๋งจังเลย เออ อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นกับรอยยิ้มของฉัน ทำไมฟันถึงเหลืองขนาดนี้ อ๋อ ฉันรู้แล้ว ฉันต้องการยาสีฟันแล้วก็แปรงด้วย เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยรับมือกับฟันเหลืองๆได้อย่างแน่นอน โอ้ ฉันรู้สึกได้ว่าฟันของฉันขาวขึ้นในทันทีเลย พร้อมแล้วล่ะ ใช่แล้ว ฟันเป็นสีขาวเหมือนหิมะเลย โอ้แผ่นมาสจมูกก็แข็งแล้วล่ะ สุดยอดเราไม่เคยมีสิวหัวดำมาก่อนเลย ส่วนฉันสบายดี เออแต่เดี๋ยวก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าของฉันเนี่ย โอ้ พลังแห่งลม มันต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน มาเป่าด้วยลมเย็นๆกันเถอะ ผิวของฉันเรียบเนียนและสวยมากเลย โอ้คิ้วของฉันติดกันงั้นเหรอ เราต้องแก้ไขปัญหานี้ด่วนเลย ฉันมีครีมกำจัดขนอยู่บ้างนะ ตอนนี้เราจะกำจัดขนที่ไม่ต้องการออกไปได้เลย แปะทิ้งไว้แบบนี้ แล้วก็รอ อ๋อ ฉันเกือบลืมเรื่องที่แปะไปเลย ติดไว้บนครีมเพื่อให้ดึงออกได้ง่ายด้วย เอาและตอนนี้เราต้องรวบรวมความกล้าทั้งหมด มันน่าจะไม่เจ็บมากนะ มันเจ็บ เจ็บจังเลย เกรซใจเย็นๆนะ ตอนนี้เราจะปลิวกันหมดแล้ว โอ้ว้าว ฉันสวยขึ้นแล้วล่ะ ดูไรที่ติ สาวๆ พวกเธอคือแม่มดที่สวยที่สุดเลย สวยมากๆ